สถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดล จัดให้มีโครงการร้องรำทำเพลงที่เรือนไทยมหิดล ระเบียบคุณเกษม ซึ่งเป็นศูนย์กลางการจัดกิจกรรมด้านทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม โดยร่วมมือกับทั้งประชาคมมหาวิทยาลัย ชุมชนและเครือข่ายทางวัฒนธรรม บูรณาการงานวิจัยและการเรียนการสอนของสถาบัน โดยนำองค์ความรู้และคุณค่าของศิลปวัฒนธรรมที่มีต่อสังคม มาจัดกิจกรรมในรูปแบบของการแสดง และในวันที่ 18 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2552 เจปอสแม และดิเกฮูลูคณะแหลมทรายตำบลหนองจิก จังหวัดปัตตานี ดนตรีเพื่อสันติภาพ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้เดินทางมาร้องรำทำเพลง
เจ๊ปอนี่ก็คือถ้าภาษา ยังไม่มีความหมายใน เพราะว่าถ้าเป็นภาษา อาหรับนี่ก็จะมีความหมาย
ครับ
เจ๊ปอหมายถึงว่าเจ๊เนี่ยหมายถึง เป็นผู้ที่ มีชื่อมีเสียงในอดีตนะเขาเรียกถ้าเป็นมาเลก็เจ๊ก็เป็นอาจจะเป็นนายตำรวจ
อ๋อ
เขาเรียกว่าเจ๊แล้วก็ปอยังไม่มีความหมายก็คือ ถ้าเป็นมุสตอฟานี่ก็ยังเป็นชื่อของพระศาสดา
ครับ
แต่พอไม่เรียกเป็นภาษาเจ๊ปอนี่ก็ไม่มีอะไร
ครับ ก่อนที่จะได้เริ่มพูดคุยกับเจปอในหลาย ๆ ประเด็นเลยวันนี้เจปอมีเรื่องมาคุยกับเราหลายเรื่องเลย ท่านบอกว่าท่านเดินทางมาด้วยหัวใจนะครับ ด้วยหัวใจจริง ๆ โดยหลักของทางคณะลิเกฮูลู เริ่มต้นเลยก่อนที่เราจะพูดคุยนั้นลิเกฮูลูจะต้องเริ่มต้นด้วยอะไรนะครับ เจปอครับ
ต้องมีการเริ่มต้นด้วย โหมโรง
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 เพราะฉะนั้นเราคงจะให้ทางลิเกฮูลูนะครับได้โหมโรงก่อนหลังจากที่โหมโรงเสร็จ เราจะมาพูดคุยกับเจ๊ปอขอเชิญรับชมครับ เจ๊ปอดูแลเยาวชนเหล่านี้ยังไงอะครับ
นี่เป็นรุ่นที่3แล้วเพราะว่าพ่อของเขาผมสอน
ครับ
พอได้ลูกคนโตผมสอนลูกคนโตพอลูกคนโตได้เมียก็เอาลูกคนเล็กพอลูกคนเล็กก็อาจจะเป็นรุ่นหลานเลยนะ
ครับ
เนี่ยตระกูลเดียวกันแหละสมัยก่อน ตั้งแต่นู่นมาก็ไปมาเลทำงานก็ยังส่งให้อยู่กับเรา
อ๋อ
มันก็ต้องเป็น ถ่ายทอดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ครับ จริงๆแล้วถ้าพวกเราอยู่ในพื้นที่ภาคกลางอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราจะดูดิเกฮูลูให้เข้าใจเนี่ยเราต้องดูอะไรฮะดูภาษาเนื้อร้องดูท่าทาง เราควรจะต้องทำความเข้าใจกับดิเกฮูลูคือเราต้องดูอะไรฮะ
เดี๋ยวนี้ถ้าเราจะดูว่าเครื่องดนตรีก็ดูไม่ได้แล้วนะเพราะเรามันดูดนตรีลำตัดก็เหมือนกัน
ครับ
ลำตัดก็เหมือนกันอย่างที่ผมไปวันนั้นเขาเชิญไปที่อินโดที่อาเจ ที่อาเจก็มีกาโยเขาเรียกว่ากาโยดนตรีก็เหมือนกัน
ครับ
แต่ภาษาเขาฉะนั้นเราจะต้องดูที่ ไม่ใช่แต่งตัวนะมันจะ ฟังเนื้อหามากกว่านะ
ฟังที่เนื้อหานะครับ
ที่เนื้อหาแล้วก็ท่าทาง ร้องภาษามาลายูก็จริงเวลาเราร้องไปเนี่ยคนฟังอาจจะ ฟังแล้วก็มันเหมือนกับว่าเราไม่รู้ฟังแต่ว่ามันจะต้องสะท้อนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยลึกๆของมันเนี่ยแต่มันไม่รู้อะไร
อืม อืม
คือสีหน้าต้องแสดงออกให้ได้ให้คนว่ามันต้องมีอะไรอยู่ในใจของมันเนี่ย
ครับ
แต่มันติดอยู่ตรงไหนที่สะท้อนเราไม่รู้ฟังอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นผมว่าช่วงนี้คงถึงเวลาแล้วนะครับที่ทุกคนรอคอยที่อยากจะได้ยินเสียงเจปอแล้วล่ะครับว่า เจปอร้องแล้วพวกเราจะฟังนะฮะฟังอย่างที่เจปอบอกว่าคงต้องฟังที่เนื้อร้องแล้วก็ความรู้สึก ส่วนจะเป็นเพลงอะไรอย่างไรนั้นเดี๋ยวก็สำหรับช่วงนี้มอบให้กับทางเจปอได้ร้องให้พวกเราฟังครับ
ศาสนาทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีแล้วก็ ในเพลงนี้ก็จะมี ในตำรา ให้เราไปอ่านพระศาสดาเราก็เป็นห่วงใย พระสาวกของท่าน เขาบอกว่าชาติหน้ามีจริงฉะนั้นชาตินี้เนี่ยอย่าให้พระศาสดาของเราต้องหลั่งน้ำตาเพื่อ มวลมนุษย์ต้องลงไปเข้าในนรกเขาไม่อยากเห็นเพราะตอนนั้นเขาจะต้องดูแลพวกเราทุกคน นะดังนั้นเพลงนี้ผมก็หยิบยกมาจากตำราที่มีอยู่มันเป็นเพลงเชิญครับ
Padulah pada saudara, padulah kepada agama kita sendiri. Islam sejati, jangan nak wak muda, nak lupa budi Allah yang kuasa, hak bui hidup kita. Padulah pada saudara. Ya Allah, ya Tuhanku, lanjutlah umurku ini. Ku nak basuh daki dalam diri, selama ku buta mata hati. Turunlah hidayah, lidahku nak seru pada hamba-Mu, witunai ibadah. Padulah pada saudara, padulah kepada agama kita sendiri. Islam sejati, jangan nak buat mudah, nak lupa budi Allah yang kuasa, hak bui hidup kita. Padulah pada saudara.
Ada juga pesan di dalam surat rukun. Siapa tak lekat iman, tetap neraka jahannam. Kawan tolong beringat, takut gugur air mata Nabi kepada umat. Padalah pada saga, padalah kepada agama kita sendiri. Islam sejati, jangan nak buat mudah, nak lupa budi Allah yang kuasa, bui hidup kita. Padalah pada saga. Kelik mari, kelik mari, jaga laut kita. จะจับปลาก็ไม่ว่าแต่อย่าผิดกฎหมาย อวนลากอวนดุนแม่ตายลูกตาย โอ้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  ก็เลยมาเองลำมา มาช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลทะเลบ้านเรา ปลาเราเราก็รักปูเราเราก็หวง เต่าเล็บปะการังกุ้งกังเราก็ห่วง กลับมา มาช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลทะเลบ้านเรา บ้านใครใครก็รักบ้านใครใครก็หวง บ้านเราเราก็รักบ้านเราเราก็ห่วง อย่าไปเลยมาเลกันเละมาเก กลับมา มาช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลทะเลบ้านเรา จะจับตาก็ไม่ว่าแต่อย่าผิดกฎหมาย อวนลาอวนรุนแม่ตายลูกตายโอ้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 ก็เลยมาเกลับมา มาช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลทะเลบ้านเรา ปลาเราเราก็รักปูเราเราก็หวง เต่าเล็กกระรังกุ้งกังเราก็ห่วง กลับมา ดูแลทะเลบ้านเรา บ้านใครใครก็รักบ้านใครใครก็หวง บ้านเราเราก็รักบ้านเราเราก็ห่วง อย่าไปเลยมาเลยก็เลยมาเลกลับมา มาช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลทะเลบ้านเรา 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 มาช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลทะเลบ้านเรา
แล้วเจปอมองความเขาเรียกอะไรฮะมอง เจปอพยายามพูดถึงอดีตถึงปัจจุบันให้เราฟังแล้วอนาคตสำหรับดิเกฮูลูความยืนยงยาวนานหรือความมั่นคงที่จะอยู่ต่อไปเนี่ยฮะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องยากที่ผม ตั้งความฝันไว้ มันรู้สึกจะค่อนข้างจะยาก ที่จะยากก็คือเพราะว่าตอนนี้เราจะ สร้างคุณค่าของ ให้เด็กเยาวชนมองถึงคุณค่าของลิเกฮูลูเขายังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นยังไม่ชัด ตอนนี้เขามาทำกับเรามาเล่นกับเราเนี่ยแค่เสียงดนตรีแค่จังหวะเท่านั้นเองแต่ว่าคุณค่าของเขาจริงๆเนี่ย มันยังไม่ถึงขั้นนั้นฉะนั้นในอนาคตถ้าเราจะปลูกฝังตรงนี้ได้เนี่ย ต้องมีหลายๆภาคส่วนช่วยกัน แล้วก็มาช่วยกัน ทำให้เกิด มูลค่าขึ้นมานี่ให้เห็นชัดกว่านี้ จึงจะยั่งยืนถ้าหากว่าแค่มาฟังแล้วก็เห็นลำมนาตีดนตรีเป็นจังหวะผมว่าไม่นานก็ถูกกลบไปอีกนะครับฉะนั้น เราก็ต้อง ต่อสู้ต่อไปทำต่อไป เราคิดอยู่เสมอว่า ถ้าเราไม่ทำใครจะทำ